ครับผมทุกคนครับวันนี้นะครับพวกเราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผม
เฮ้ย Garena ฟรีไฟ
อ๋อ Garena Free Fire ครับผม
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นกันในโหมดทั่วไปกันนะคะ แบบคู่นั่นเอง
ครับ ครับผม
มา งั้นเราไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เล่นเลย
เริ่มเลยครับ
Let's go เต้นรอนะคะเราจะไม่มีใครตายก่อนนะคะ มีแต่บอท
บอทครับ
บอทเยอะมาก
เพราะถ้าถ้า จี เอ็ม อะ จี เอ็ม แต่ตัวเป็นบอทนี่โอ้โห
จี เอ็ม ไม่
แล้วมายิงพวกเราปุ่มปุ่มปุ่ม ทำไงดีทุกคน
มาค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขตบิมาสกินะคะวันนี้ ดิฉันเป็น leader ดีใจ <laughs> อ่ะเปลี่ยนให้ก็ได้ อุตส่าห์สงสารนะเนี่ยที่ไม่ได้ลงกระดาน ถ้าฉันไม่ลงกระดานนะ ฉันได้เป็นอยู่แล้วอะ
ให้เป็นเร็วๆเราเราจะได้ไม่โดนเราจะไม่ได้โดน
ลงพีคเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็น เฮ้ยพายอยาอยา
อ่ะนี่ออกให้ไง <laughs> เปลี่ยนทิศทางก่อน นะคะ อย่าแยกการติดตาม
อืมนี่ฉันฉัน
อย่าแยกแยกไม่ได้
ฉันจะฉันจะยอมเสี่ยง
อย่าแยก
ไม่ทันแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเราอ้าว
นั่นไงเจอแล้วไตตันอยู่ตรงนู้นนะคะ
ไอ้คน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 
ไอ้บ้า เร็วหยิบ
ถ้าตายไม่เป็นไรครับทุกคนเล่นอีกตาหนึ่ง
ไม่เป็นไรได้ไงอ่ะเฮ้ยเธอเหลือของไว้เราด้วย เหลือของไว้เราด้วย ปืนปืนเฮ้ยได้ปืนมันมี
โดนแย่งเลยทุกคนสวย
ไม่เป็นไรค่ะเราได้ปืนเล็กเฮ้ยนั่นคนคนเพิ่งตกคนเพิ่งตกโอ้ my god ว้าวว้าวคนเพิ่งตก อยู่ไหนวะ ทุกคนลงมาเขตบินมาสกิตามเรามา
นั่นสองคนเลยโอ้โหอุ้ยผมเห็นซิกแพคผมไม่กล้าไป
ไหนไหนคนไหน
ล่างล่างด้วยมีซิกแพคด้วยโอ้โหใส่เติมไม่ได้เลยครับทุกคน
ไหนซิกแพคเธอ
อืมด้านล่างอะ
ไม่มี
อย่าเสี่ยงเลยแต่ว่า
เธอตามเรามาเร็ว
เธอตามเรามาเราไม่อยากเสี่ยงว่ามีปืนเนี่ยดูดูดู
โอ๊ยงั้นเธอก็ตามเรามาเร็ว
เธอตามเรามา
เร็วๆข้างล่างมันมีปืนนะเธอข้างบนมันไม่มีปืนนะ
อุ้ย แต่มีคนมา
เธอตามเรามาสิถ้าเธอไม่ตามไม่ได้เธอมันต้องไปเป็นคู่
ไป
ตามมา
เดี๋ยวดิใจเย็น
นอนเฮ้ยเจอคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย
เฮ้ยสองคนเลยไอ้บ้าสองคน
อุ้ยโดนยิงหัวตายแล้ว
อ๋ออยู่ไหน
ทุกคน
ล้ม
เฮ้ยมันมันเดินผ่านผมไปทุกคน
เธอมาเอามานี่ตามเรามา
ไม่อยู่หลังเลยนะ
มานี่ไอ้บ้าช่วยด้วย
เราทำไม่ทันถือ
ไอ้บ้าเขาให้มาเป็นคู่ไอ้บ้า
กำลังไปใจเย็นใจเย็น
ช่วยกันด
เดี๋ยว เราจะกำลังเกาะกูโลกเขาไม่ไปเกาะกูโลกเธออย่าแตกนะเธออย่าแตกนะเราเป็นกระโหลกกูโลก
ิ มันบอก เขาบอกให้ไปเป็นคู่ไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มานี่ตามมาตามมาคนมันเยอะ ทุกคน เราหนีนะรอด้วยรอด้วย
เธออยู่ไหนเนี่ยเราหาเธอไม่เจอเลย
นี่นะคะนี่นี่เจอแล้วเดี๋ยวรอก่อนนี่เราไม่ได้อะไรเลยเนี่ยปืนเราก็ไม่มีสักกระบอกเลย
มาเดี๋ยวแบ่งให้กับบอกมาเอานี่มาเอาเดี๋ยวเราให้กับบอกนึงนะมา
เธอตามเธอตาม เอามาเอามาเอามา
เอากระสุนไป
เย่ได้แล้วนะคะไว้แล้วรอแล้ว เดี๋ยวตามเรามาก่อน ตามเรามาก่อนเราเจอกระเป๋าอย่าแย่งนะ
เที่ยเรามีกระเป๋า
โอเค
โอ้ยกระเป๋าสองแล้วครับทุกคนเจ๋งอ่ะ
อุ้ยไอวอลเราเจอไอวอลนะคะ
ว้าวไอ้กระเป๋าฮัลโหล
อุ้ยโดนยิงเหรอ
อุ้ย ใครยิงอ่ะ
เราได้ไอวอลมาหนึ่งลูกนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวรอด้วย เขาให้ไปกันเป็นทีม
อ๋อที่ไม่เจอ
ตามมาค่ะ ตามมา เรานะคะก็จะไปไหนกันดีเนื้อบ้านหลังนี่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 อย่าแย่งเกาะนะ
เรียนก็ได้บนนี้ก็ได้
ขึ้นไปข้างบนนะคะจะตอนนี้อ่ะยามีอันเดียวเองอ่ะ
ฮัลโหลเอเค
ไหนเอเค
ไปแล้ว
อุ้ยขโมยเอเคทำไมโอ้แย่งอีกแล้วเราเป็นอะไรมากไหมอะแย่งบ่อยอ่ะเอ้ยไม่เล่นแล้ว
เอา
อย่าแย่งสิเนี่ยชอบแย่งกระสุนคนอื่นนะทุกคนเฮ้ยอย่าแย่งนะเกาะสองของฉัน
เฮ้ยตกใจ
ไอ้บ้าตกใจเฮ้ยคน
เสาเสาตกใจเสาไม่ตกใจ
คนอันนี้คนจริง
ไหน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 
เดี๋ยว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 
คนจริงเหรอ
โน่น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 
เอาละ
เห็นไหมมันใช้อะไรไม่รู้เลือดเราจะหมดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราไปแค่นี้
มานี่กันเออตายแล้วเอ้ย
ใครตายเราอะตาย
ไม่ใช่ใครยิงวะขอเก็บศพหน่อย
ทุกคนผมเจอรถด้วยครับขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวนั่งเปลี่ยนปืนก่อน ว้าอย่าชนนะ ไปกันเราไปพีคเลยไหม
ไปก่อน
ไปพีคเลยไหม
มาฝั่งนี้ไหม
ขับเร็วๆเร็วอีก
ไม่ได้
อีกไปพีคตา
นี่ก็พีถูก
เพราะว่าเราเราหน้าที่อย่าอย่าเลย
อย่าเข้าวงอย่าเข้าวง
เดี๋ยวมันมี safe zone นะคะตรงไหนที่มี safe zone แสดงว่าคนจะเยอะมาก
ขึ้นไม่ได้ครับทุกคน
ก็วนไปเซ ไม่มีบ้านเฮ้ยคนคน
คนอยู่ไหน
เดี๋ยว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 
เจอแล้วโอ้โหทุกคนชนชน ย่า
แตก
แต่ครับใครทำแล้วเนี่ย
ฉันยิงเธอชน เดี๋ยวมีเห็ดด้วยทุกคน ตอนนี้ยาเราเหลือศูนย์น่ะเราอยากได้ยา
ทำมาปืนนี้
คืออะไร มี เอ เค ไหม
ไม่มีมีแต่ปืนแบบรัวเลย
ไม่อยากไม่มีปืนเลยตอนนี้กระสุนหมดทุกอันเลย
เร็ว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 เซฟโซนมา
ไม่พาไปเก็บของหน่อยตอนนี้คือไม่มียาไม่มีอะไรเลยคือปืนก็มีแต่ปืนนะคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปชนก่อน
ล้ม เอ้ากระสุนหมด ยิงให้หน่อย โอ้ยหัวแตก หัวแตกไปหนึ่งแมตช์ค่ะ
มาเอายาที่สองอันนี้
เย่แล้วเธอไม่มียาเหรอ
นี่
ไม่ได้คาตานะด้วย
ขึ้นมาเร็ว
รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยมันปะทะกันอยู่ด้านล่างเนี่ยเธอ
ไปเลยไปเลย
คุณปะทะอยู่ด้านล่าง
ไปเลยไปเลยเราจะไปฆ่าคน
อืม
ไปบ้านใหญ่หน่อยบ้านใหญ่
ทุกคนครับผมจะมาไปที่แบบที่
น้องคนเดี๋ยว
เอ๊ะ ไม่ทันโอ้โห เธอยิงฉันเหรอคนอ่ะ ไหนครับ เราหมอบไว้นะครับทุกคน
ล้ม
ขี่รถผมผมสามารถหมอบได้ด้วยโคตรบินเลย
อุ้ยคนเยอะมาก
โอ้โห
ดูดิดูโดนดิ
ไล่ไล่ไล่
คนเยอะมาก
เฮ้ยเมื่อกี้มา ทุกคนครับเมื่อกี้ผมมา
เฮ้ยเราเจอฟาร์มาสนะคะเฮ้ยเจอกระสุน เอ เค เต็มเลย เฮ้ยเกาะสาม
มาขอบ้างดี
หมดแล้ว เดี๋ยวไปยิงถังแดงกันอุ้ยไม่ยิงดีกว่าเปลืองกระสุน
เอาไปละ
เฮ้ยเจอคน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 
นะ นี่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 
มันอยู่ล่าง มันขึ้นเป็นขีดสีแดงโน่นโน่นโน่นปะทะกันอยู่โอ้โหเต็มเลย
มันยิงผมทุกคนยิงผมใช่ไหมยิงผมนะใช่ไหมผม
ล้ม
อืมเกือบไป
แย่งคิวค่ะ
ทุกคนครับ พายคิวผมมาทุกคน
นู่นเจออีกแล้วเจออีกแล้วมานี่ตามมา
มาครับทุกคน
ตามมานู่นเห็นไหมเห็นสีดำเห็นสีแดงๆไหมข้างหน้านั่นน่ะนั่นน่ะนั่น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 วิ่งไปนู่นนะ
ตาดีเกิน เห็น นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่นล้มล้ม
ใช้ปืนอะไรครับเนี่ยไฟ
ฟาร์มาสค่ะ เฮ้ยอันนี้ฟาร์มาสปะปืนอะไรวะ
เอ็กแปดฟาร์มาอะไร
<laughs> ปืนอะไรไม่รู้นู่นนู่นนั่น
แต่ที่รู้ๆมันอยู่หลังผมอะ
ยิงให้แล้วแหละ อุ้ยรอด้วยดิ เลยมามาเก็บของแล้วมีไม้อะไรเต็มเลย
ผมไม่ไหวแล้วมา มาดูนะ มา
มีไม้เต็มเลยทุกคน ไป
เฮ้ย
ไหน
เกมเด้งมาแล้วอุยา
ไป
อุยาโยเฮ้ยทุกคนเกมเด้งเมื่อกี้
มันเหมือนมันค้างนะ
เอาดิ
แป๊บนึงนะคะมีเออได้แล้ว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 
เฮียไม่ทันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
ทุกคนผมมีนี่ด้วย
เปิดใช้กระสุนเลย
อ่ะมานี่มานี่มานี่
ตามเรามา
มานี่มานี่เราจะยิงเธอ
อ่ะ
เธอเลือดคนดูเลือดเลย
อืม
เราสามารถยิงเธอได้
ยิง
มันเพิ่มเลือดได้
มันไม่เห็นเพิ่มเลย
ก็เธอเธอต้องตามที่
อ่ะเราย่อเราอ่ะเธอยิงเรา
เจอคน
ไหนคน
นู่นน่ะ
ฟาร์มา แตก
ทำอะไร เอ็มแปดครับ
เฮ้ยชอบติดว่าฟาร์มาอะทุกคนไอ้บ้าคนคนอยู่ไหน
กระเป๋าสามทุกคน
ล้ม แตก <laughs> แตกอีกแล้วรอด้วยไป
แบบเออ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอแกะพัสดุก่อน อุ้ยกระเป๋าแต่ไม่มีกระเป๋าซ้ำเลยอุ้ยเห็ด
ผมหิวผมหิว
โดนขโมยอีกแล้วไม่เป็นไรเรากินเห็ดแล้ว
เขาเขาเขามาผมก่อนแล้วทุกคนเขาแย่งคิวผมอ่ะ
มันก็ต้องแย่งเป็นธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับทุกคน
ไม่กระสุนเราเหลือเก้าแล้ว
กระสุนเหลือร้อยห้าสิบสามแล้ว
มีกระสุนฟาร์มาสไหม
ฟาร์มาไหนเจ้าเรียกว่าฟาร์มาอีกแล้ว
เอ้ยรีเสิร์ชเหรอเอ้ย เอ็มแปดเอ้ยมัน
เอเอ็มแปด
คือมีความสิบเอ็ดนาทีแล้วนะ
ไปแล้วตุ๊กตุ๊กดีกว่าไป
นี่นะคะเราจะไปกันอุ้ยรอด้วย
คนครับทุกคนผมเจอคนแป๊บนึงครับใจเย็นครับ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บด้วยเจ็บ
เจ็บนะจะทำใครวะไม่ช่วย
มันอยู่หลัง แตก
หัวใต้เอ้ยไม่ใช่หัวครับตัวครับ
มันล้มไหม
ลงมาครับ
ไม่แตกไหม
มียาช่วยชีวิตด้วยเหรอ
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่จริง
อุ้ย
ว้า
มันของคอย
ว เอ็มแปด
กระสุนคือมีน้อยมากตอนนี้
อุ้ยนั่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามีตัวหนึ่ง
แตก
โอ้โห
ผมผมขึ้นละ ว้าวเฮ้ยอย่าอย่าขโมยเอ็มแปดฉันนะ
ไหน เอ็ม แปด วะ
ไม่รู้ว่าฉันเอาไปแล้ว
โอ้ ไม่เป็นไรเอาปืนนี้กันอุ้ยปืนนี้
ลงนิดนึง
โอเค อุ้ยวงบีบ
วงบีบใช่ไหมทุกคน
ขึ้นรถตุ๊กๆเร็ว
ฉันไม่กลัวหรอก
เร็ว ขับออกวงไป ไปที่
ฟังเพลงหน่อยดิ
ขับไปเขตเป็นมาสกีก่อน
แล้วก็มีเพลงด้วย
ทุกคน
ใครได้ยินเพลงบ้างครับทุกคนครับ
ทุกคนดูวงดิวงเหลืออันเธอเธอปิดเสียงไหนเธอปิดเสียงไหน วงเหลือนิดเดียวค่ะทุกคนอัดกันอยู่ยี่สิบสองคน
เดี๋ยวอุ้ย
ไอ้บ้า
ระหว่างนี้ครับทุกคนติดผมฟังเพลงก่อน
โอ้ยออกเร็ว ไม่เร็ว
ขอฟังเพลงหน่อย
ไม่เอาแล้วฉันวิ่งไปแล้วเธอวงมันบีบ
ผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมผมสามารถการวงบีบได้
ไปแล้วค่ะ
อ้าวพายหนีผมมาทุกคนหัวครับพี่
มาเฮ้ยคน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 
ฮะอุ้ย
นู่นอีกคนนึงอันนี้อันนี้จริงอันนี้
ยิงคิวอ่ะเฮ้ยทีนี้เราขอทีนี้เราขอ
เอาเยอะ
ไป
เรายิงให้เยอะแล้ว ไปค่ะงั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าไป ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างกันเลย
สู้ครับ
อยากใช้หงอคงอ่ะแต่ไม่มีอ่ะ นี่เธอของเรามันฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะ เราใช้คาเปล่า
เราสามารถแบบเขาเรียกว่าไง สังหารเนี่ย
ของเธอใช้ตัวละครอะไร
จำไม่ได้แต่เขาหัวร้านนะครับแต่ผมแต่งตัวให้เขาใส่หมวก
เฮ้ย อ๋อไอ้นั้นไงจำได้ตัวอะไรไม่รู้
เขาหัวร้านเหมือนแบบเหมือนนักเลงอะครับ
เขาใส่สูท เราใช้คาเพล่านะคะฉะนั้นเลือดถ้าเลือดลดไปแบบแปดหรือว่ายี่สิบสี่อะไรอย่างงี้คือมันฟื้นฟูให้เร็วมาก ขอ
หัวแตก
อย่าขโมยปืนฉันจะเปลี่ยนปืน
มีปืนเขาไม่มีปืน
มีเอาปืนนี้ก็ได้
เขามีแต่ยาเปล่า
มีปืนด้วย
ทุกคนครับผมผมถูกแย่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตัดหน้าเราเลยนี่อย่าแย่งคิวฉันนะ
ไม่อยากไม่
อย่าเราอุตส่าห์ให้คิวแล้ว
มันไม่อยากหรอกเราเจอคน
ไอ้บ้าไม่เอาละ นู่นนู่นอันนี้เราขอเธอเรายิงไม่ได้
เราเจอคนแล้วอุ้ยทำไมตรงนี้มันเยอะจังเลยทุกคน
ล้ม
รู้เราขอที่ต้นไม้
ไม่ให้ อุ้ยอู้เยอะมากเยอะมาก
ไอ้ยาอุ้ยยาอุ้ยไอ้ยา
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มาแตก เออแตก
มานี่นี่นี่ตัวนี้ขอนะ กระสุนหมด
ตัวไหนไม่มี
ได้แล้วได้แล้วมานี่
ใจเย็นๆเลยเดี๋ยวเรา
มานี่ มานี่หน่อย เอ้าเอ้าเอ้ากล่องศพหายอ๋อกล่องมันอันเล็กมากค่ะทุกคน
แต่มันจะมีตรงไหน
กระสุน มีเกาะสามด้วยนะ
ดูครับ
อุ้ยมันมันไอเนี้ยมันใกล้เสร็จมันใกล้ไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
พวกต้องบูย่าได้ครับ
เบอร์มา
เหลือสิบเอ็ดคนทุกคน
มานี่เอาหายไปไหนวะ
เอาเอาเราเราวนหัวแล้วเธอ
วิ่งวนเฮ้ยน้องน้องเจอแล้วอยู่ไหนวะ
ผมช่วยผมช่วยชีวิตเลยครับ
มานี่มานี่ตามมา
ได้
ไปเก็บของก่อน ชน อุ้ยมันสู้กันสองคนมานี่
ไม่เป็นไรครับเราก็เราขอไปนิดนึงครับ
มันสู้กันอยู่สองคน
ไม่เป็นไรครับเธอไปเธอไปนะทุกคน
อืมเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันรับหน้าจริงเลยอ่ะ เดี๋ยวทุกคนทีนี้เราขอนะ
ไหนไหนคนไหน
นั่นน่ะ
มันมีสองตัว
แต่
ตัวนั้นเราขอ ยังไม่โดนอ่ะ
นี่ไม่ต้องใช้
ยิงให้หน่อย
ไม่
อีนู่นอ่ะ แตกแล้วไม่ต้องละ
เราสารเล่นอยู่
หมดยังอุ้ยมีอีกมันเจาะตูดเนี่ยน่ะ
มาดูหลังผมนะทุกคน ฝากยิงด้วยไหน
เอาทีหลังให้ทีหลังให้คิวแล้วเอาคิวไปเลย ฆ่าใครอีกตอนนี้นะคะมันเหลืออยู่แปดคน สังหารไปแล้วกี่คนเธอสังหารไปแล้วกี่คน
เหลือหกคนครับหกคน แปดเอง
สิบหกอ่ะแบ่งให้คิวก็ได้อ่ะ
เจอแล้วครับทุกคน
แบ่งให้คิว เอายิงเลย
หัวแตกโอ้ย
ไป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 
เจอแล้วครับทุกคนอีกแล้ว
ไหน
นี่
ไป
โอ้
อันนี้เราจะปล่อยให้ไตตั้นฆ่าเลยนะคะ
ผมต้องไม่ไหวแล้วทุกคน
เพราะว่าเดี๋ยวหลังกล้องอ่ะขี้งองแงขี้งองแงว่าแบบเออฉันฆ่าได้เยอะกว่าแล้วก็มางองแงฉันไอ้บ้า
ผมผมไม่งงไงหรอกครับทุกคนไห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 นเจอแล้วครับทุกคนทุกคนอ้าวเฮ้ย
ยิง เอา เลือดเลือดเลือดมันเหลือน้อยเลือดมันมีสิบแปดเองอ่ะยิงขอยิงแค่ตัวเดียวที่เหลือให้ยิงเองเลย
มา
เอายิงเองเลย
เฮ้ย
ไหน
มาเลยหัว เอาไม่
ช่วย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 
ขอช่วย
ช่วย
ช่วยเลยเธอช่วยเราหนึ่งอย่างได้ไหมช่วยเอาปืนนี้ออกจากตัวเราแล้วยิงให้เราหน่อย
เอายิงยิงใครวะยิงหน่อยดิ
มาดูเจอแล้ว เอ้า
เธอยิงช้า
มาหยิบปืนนี้หน่อยแล้วก็เพิ่มให้เราหน่อยดูเลือดเรา ฉีดให้เรา เฮ้ยไม่ใช่เธอกดตัวนั้นก่อน
ผิดอันเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวไปกันเอายิง
เฮ้ยเธอกดอันนั้นก่อน
อ่ะเพิ่มให้แล้ว
โอเค
เอาหายไปแล้ว
Yeah
มีตัวไหนวงบีบ
เธอมามาเป่าเป่าสามเป่าสาม
เฮ้ยกระเป๋าสามเย่ยาเต็มเลย
ผมได้เป่าสามเฮ้ยแต่ผมเจอคนยิงผมด้วย
ยาไม่จำเป็นเลยอะที่จริง
ผมรู้ได้ไงยังไม่จำเป็น
เพราะว่ามีแต่บอทร่อนอยู่เลยไม่จำเป็น เฮ้ยชนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เราเต้นแล้วเธอเราเต้นแล้วเธอวิ่งไปไหน
ชนะเฉยนะครับ
ชนะแล้ว
โอ้ยชนะ
เย้ชนะนะคะ
Yes
สำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด
กด subscribe
subscribe กดติดตามฟันแฟมแก๊งมันเยอะเลยนะคะ
งั้นสำหรับวันนี้นะคะขอไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
อยากให้เล่นหมดอะไรอีกก็บอกได้นะ
ครับผม